สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC ตอนนี้เราก็มากินข้าวกันเลยนะคะ พี่ก็มีอะไรนะ ต้มแซ่บค่ะ นี่ ต้มแซ่บเนื้อเปื่อยเนาะ ต้มจนเปื่อยเลย แล้วก็ใส่ตะไคร้ แล้วก็ใส่บีบมะนาวลงไปเนาะ แล้วก็มีปลากระป๋องค่ะ เพราะว่าตำน้ำพริกไม่ทันค่ะ นี่ น้ำพริกปลากระป๋องนะคะ แล้วก็ผักดองของเราเนาะ นี่ ผักดองของเราก็พี่ก็จะเอาแต่ใบนะคะ เพราะว่าอันหัวนี่ อันมันยังไม่เป็นเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ผักจากเพื่อนเอามาให้ค่ะนี่ ก็มีผักชีเนาะ แล้วก็ใบบัวบกนะคะ แล้วก็มีใบกระแยงด้วยค่ะนี่นะ ก็จะเอามากินกับปลากระป๋องนะ แต่ว่าส่วนมากนี่ก็พี่จะชอบกินน้ำพริกมากกว่านะ แต่ว่าวันนี้ก็จะทำต้มแซ่บด้วยเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาซดเวลาข้าวติดคอเนาะทุกคน เรามากินข้าวด้วยกันเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่จะต้มแซ่บนี่พี่จะใช้ช้อนนะคะ แต่ว่าไอ้น้ำพริกนี่พี่จะใช้มือนะคะทุกคน เพราะว่าพี่น่ะเป็นคนในลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะทุกคน ถ้าไม่ใช้มือแล้วเดี๋ยวมันจะตก เพราะว่าขนาดใช้มือก็ยังตกนะคะ นี่ เรามากินกันเลยค่ะ กับผักดองของเราค่ะทุกคน นี่ค่ะ ผักดองของเรา กับปลากระป๋องเนาะ ปลากระป๋องพี่ก็ใส่ผงนัวแล้วก็พริกป่นนะคะ แล้วก็น้ำปลาเนาะ เอาเลยค่ะ เอาแว่นออก ผักดองนี่สุดยอดมาก กินผักกระแยงนะคะทุกคน พี่ชอบกินผักกระแยงนะ แต่ที่จริงนะต้องกินกับปลาจ่อมนะ กุ้งจ่อม ผักดองกรอบๆ ค่ะทุกคน แหม เหมือนกับโกหกเลยเนาะ ทำเมื่อวานนี้วันนี้กินได้เลยอะ่ะ ใบบัวบก ใบบัวบกที่เมืองนอกอะ ไม่มีต้นนะคะทุกคน หรือไม่มีเครือนะ เขาตัดเอาแต่ใบมาขายค่ะ บ้านเรานะ่ะเนาะ ตามทุ่งนานะ หน้านี้ละมั้งที่ยอดมันกำลังอวบๆ โอ้ย ไม่มี ผักดองกำลังอร่อยเลยทุกคน ถ้าใครชอบออกขมๆหน่อยนี่พอดีนะกับหัวเนาะ แต่พี่เอาใบมากินเนาะ พี่ดองผักคราวนี้พี่ไม่ได้ทุบนะคะ เพราะว่าพี่จะให้มันสดๆแล้วก็กรอบๆเลย แต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเร็วขนาดนี้เนาะ 24 ชั่วโมงเอง ได้กินแล้วอะ่ะ ต้องเข้าไปดูสูตรนะคะทุกคน ไม่เค็มด้วยนะ ก็ดีสุดๆ เลยอะ่ะ เพราะว่าถ้ามันเป็นไอ้ผักกาดเขียวที่อ่อนๆ แบบนี้นะทุกคน มันจะหวานนะ หัวมันอะ แต่ก็จะไม่เหมือนกะหล่ำนะ กะหล่ำก็จะมีกลิ่นอีกอย่างหนึ่งนะ เวลามันเป็นส้มอะ จะไม่กลิ่นเหมือนไอ้ผักกาดเขียวนะคะ แล้วก็เอาต้มกับกระดูกหมูนี่ โอ้โห สุดยอดเลย ผักกระแยงนี่ ก็จะออกเผ็ดๆ นะคะ โอ้ย พี่ใส่พริกป่นเยอะไปเปล่าวะนี่ เผ็ดเจ้าของละ สองพ่อลูกก็จะกินอยู่ฝั่งนั้นนะคะทุกคน เพราะว่าเขาดูหนัง และพี่ก็อยากจะถ่ายคลิปด้วย เพราะไม่มีคลิปส่งเลย ไม่มีคลิปส่ง YouTube เลย ก็เลยต้องมานั่งที่โต๊ะประจำตรงนี้ อร่อยมาก ผักดองอร่อยมาก เดี๋ยวจะให้เงินเพื่อนเอาไปฝากให้เขาซื้อมาให้ ดีนะที่พี่ได้กลิ่นก่อน ไม่งั้นก็ไม่รู้เลยว่าส้ม ไม่อร่อยให้มันรู้ไปอะ <coughs> ต้มเองเนาะ ต้มเองปรุงเองอะ อื้อหือ สุดยอด โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ข้าวก็หมด แต่เดี๋ยวก็ซดน้ำแกงสุดท้ายเนาะ แล้วก็ปิดคลิปเลยนะคะทุกคน โอ้โห กินอะไรก็อร่อย ไม่ใช่เราจะป่วยแล้วเนี่ย ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย สวัสดีค่ะ